เธอเป็นเลดี้คนแรก ที่ต่อยฉันเลยนะ นี่คือคำสั่งขององค์รัชทายาทจงมาเป็นของฉันช้า เพคะ เออ คือ ไม่ต้องขอโทษสมควรโดนแล้ว เดี๋ยวนะ ก่อนอื่นฉันขอถอด เฮือกอะไรเพคะ รองเท้า อ่ะ เอานี่ไป จะเสด็จออกไปข้างนอกไม่ใช่เหรอพะยะค่ะ ทรงถอดฉลองพระบาททำไมพะยะค่ะ ถอดเพราะจะออกไปไง ฉันจะเดินเท้าเปล่า ถึงจะน่าเสียดาย แต่ต้องขอตัวก่อน ไว้เจอกันใหม่นะ เลดี้โบลาเชค ไม่มีปัญหาแน่นอนเพคะ เป็นคนบ้าหรือไง ถึงจะบุกได้ค่อนข้างดี แต่ก็ยังมีช่องโหว่ มองให้กว้างขึ้นหน่อยดีไหมคะ มองให้มันเป็นการต่อสู้จริงๆ ไม่ใช่การฝึกซ้อม ลองจินตนาการว่ายังมีศัตรูอยู่ข้างหลังอีกหนึ่งคน จะทำให้ฝึกไหวพริบได้ง่ายมากขึ้น อย่างเช่น การทำแบบนี้ หายใจสิ เอ็ดวิน โอ้ ฉันกั้นหายใจอยู่เหรอเนี่ย อุตส่าห์ไม่ใส่รองเท้าแล้วนะ รู้ได้ยังไงว่าฉันมาน่ะ ครั้งก่อนรู้เพราะว่าเสียงรองเท้ามันดังนี่นา ฉันได้ยินทุกอย่างนั้นแหละ ทั้งเสียงชายเสื้อของนายที่ปลิวไหว และเสียงเต้นของหัวใจ สุดยอดไปเลยที่ทำให้ผู้นำกลุ่มอัศวินที่แข็งแกร่งที่สุดในอาณาจักรมีสภาพแบบนั้นได้ แล้วนายล่ะสภาพนั้นมันอะไรกัน หน้าอย่างกับเพิ่งไปโดนใครต่อยมา นั่นสิคะ นอกจากพวกเรา มีคนที่ทำให้เอ็ดวินเป็นแบบนี้ได้ด้วยเหรอ ฉันกับไคลัสอายุเท่ากันนะ ทำไมถึงพูดสุภาพกับไคลัสแค่คนเดียวเล่า ฝ่าบาททรงขอเป็นเพื่อนกันเองนี่เพคะ ฉันเป็นบ้าอะไร ทำไมถึงพูดแบบนั้น ออกไปกันนะ ตามอารมณ์แปรปรวนของเด็กวัยนี้ไม่ทันจริงๆ ยังไงก็เถอะ เดี๋ยวโดนเข้าใจผิดว่าองค์รัชทายาทเป็นคนบ้า ไปใส่รองเท้าเดินน่าจะดีกว่านะ อ่า งั้นเหรอ เมื่อกี้คู่มั่นของไคลัสจะเข้าใจฉันผิดด้วยดีเปล่านะ ถึงว่าหน้าดูซีดๆยังไงก็ไม่รู้ ไปเจอนางมาเหรอ นายก่อเรื่องอะไรมา ถ้าทำไมถึงแสดงออกรุนแรงขนาดนี้ล่ะ ใจเย็นก่อน ฉันแสดงออกรุนแรงงั้นเหรอ ก็นายกำลังโมโหสุดๆเลยนี่ ก็แน่นอน ว่าไม่ค่อยพอใจ แล้วฉันก็ไม่ได้ก่อเรื่องอะไรด้วย ตอนนี้สายตานายกำลังโกหกอยู่ เวลาเอ็ดวินโกหกจะชอบเหลือบตามองบนซ้าย นี่พวกนายเป็นยอดมนุษย์เหรอ นายก่อเรื่องอะไรกับนาง สารภาพมาซะ ถ้าฉันจะบอกก็ได้ แต่มันเป็นแค่เรื่องบังเอิญจริงๆนะ คือ ถ้าถามว่าเกิดอะไรขึ้น ได้ยินเสียงกรีดร้องด้วย หูแว่วเหรอ ในนิยายมักจะบอกว่าเรื่องแบบนี้เป็นลางร้าย หนีไปแล้วขุดหญ้ากินประทังชีวิต พอได้ยินข่าวสองคนนั้นแต่งงานกันค่อยกลับมาอีกที ผมกลัวว่าพี่จะไม่กลับมาอีก ถ้าไปก็อาจจะไม่กลับมานี่ พักผ่อนเงียบๆแล้วค่อยคิดดีกว่า ไหนๆก็เป็นลมแล้ว ถือโอกาสพักสักหน่อยแล้วกัน ฝากบอกทีว่าวันนี้ห้ามใครเข้ามาในห้องนะ เออ คุณหนู แต่ว่า ตอนนี้พวกอัศวินอยู่ที่หน้าห้องคุณหนูเต็มไปหมดเลยค่ะ รอบนี้อะไรอีกอะ ขออภัยด้วยครับ ที่พวกเรารับหน้าที่คุ้มกัน อาคารแยกแต่กลับป้องกันอุบัติเหตุไม่ได้ ขออภัยด้วยครับ ระดับความเครียด จะให้คนอื่นรับผิดชอบเรื่องที่องค์รัชทายาททำได้ยังไง ไม่เป็นไรค่ะ แต่ยังไงก็เป็นความผิดของกระผมที่ไม่อาจหาข้อแก้ตัวได้ครับ ถ้าหากจะลงโทษกระผมยินดีรับครับ ไม่เป็นไร ไม่ต้อง โปรดลงโทษกับผมด้วยครับ เชิญลงโทษได้เลยครับ ระดับความเครียด ระดับความเครียด อัศวินคนไหนแรงเยอะที่สุดในนี้คะ แสดงสิ่งที่คิดออกมาทั้งหมด คุณเอเซียนเหรอคะ งั้นเชิญออกมาข้างหน้าค่ะ ครับ คือ ถ้าเรื่องพลัง หมอนี่ก็แรงเยอะพอตัวครับ แต่ว่า ลงโทษผมที่เป็นหัวหน้า ได้ค่ะ ถ้างั้น บอกให้กอดไงคะ กอดให้แน่นจนไม่มีช่องว่าง เอาให้หายใจไม่ออกเลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งจะมีอีกเรื่องหนึ่งตามมา